เอาไม่เจอจี โหสองคันเลย ไหนต้องออกตัวแล้ว
บอกแล้วว่าฉันมาไม่เคยมีคันเดียว
โอ้สามคัน ไปเจ๊ขึ้นรถเถอะ
พี่วินนี่
ครับ
ไปเร็ว
เจอแน่พี่แฮปปี้
โอ้โหไปแล้วหนึ่ง อีกหน่อยอะ
ขอต้อมหน่อยครับขอต้อมหน่อยครับ
โอเคครับนะเทคสองยังไงผมก็ต้องยิงสี่ล้ออยู่ดีอ่ะ
ไปเขาดิเหลืออะไรอะตรงเนี้ย
โอ้โห
ร้อย
เดี๋ยวไม่ค่อยไป เลี้ยวไม่ได้ อยากแฮปปี้ไปไหนอ่ะ โอ้ยชิบหาย
ชิบหายของจริง
เจ๊พร้อมวิ่งไงพร้อมวิ่งไงเจ๊
อ่ะ
ตัวใครตัวมันนะเจ๊
เอ้ยยังไม่ได้หนีเลย ยิงทำไม
มาไม่ให้หนี
ไม่เดี๋ยวเดินออกไปไงกำลังหาทางออก อันนี้ใครนะครับ
โอ้จำลุงไม่ได้เสียใจเลยสล็อตไง
เอ๊ะลุงสล็อตเปลี่ยนทรงผม
จ่าบัวให้ลบยืมทำคอนเทนต์เพราะว่าจ่าบอกว่ารถจ่าวิ่งถึง300เกมเลย
เขาบอกว่า
อะไรอยู่ดีอะไรมันอยู่ดีมาทำอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
น้องหนูไอ
ไม่น่าเลย โอ้วินนี่เอ้ย
วินนี่ผู้ไม่เคยโดนตำรวจคันเดียว
จับคุณผู้หญิงเบาๆนะครับเดี๋ยวเสียหาย
ลาผมเองเนี่ย
จ่าบอกว่ารถจ่ามัน300 ใช่ไหมแต่จ่าไม่ได้บอกผมว่าจ่าใส่พวงมาลัยมาหรือเปล่าพี่แต่คันเร่งอะผมก็เหยียบได้แต่คันเร่งเนี่ย
ผลบ้ากันดี
ไม่ไงกูลืมใส่เบรก
โอ้
ครับ
คนตัวยังคนตัว
ตำรวจสารคดี
คดีผมเลยครับ
ขอตัวก่อน
ให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุน
แล้วก็ขออนุญาต
ฮะ
ไอ้เหี้ยจากกู ทั้งหมดมีทั้งหมด2กองนะครับผู้หญิงเป็นคดีร่วมนะแล้วก็มีหลบหนีอีก500นะครับทั้งหมด
โอเคครับขออนุญาตเชิญนะครับ
1,500 นะครับแล้วทั้งหมดโดนทั้งหมด10 วันนะครับ
คุณลุงจ่ายให้หนูใช่ไหม
แต่เดี๋ยวลดให้
คุณลุงจ่ายให้หนูใช่ไหม
อันนั้นหลังไมค์ลูก
ไปโอนกันเองเราไปโอนกันเอง
เฮ้ยชีวิต ไล่เคสอยู่กลายเป็นผู้ต้องหาเลยไอ้แฮปปี้อยู่ไหน
รถจ่าใช่ไหมที่ทำหนูติดคุก
ออกไปด้วยกันเหรอ
ใช่
โอ้โห ชิบหายแล้วเป็นขบวนการเลยทีนี้ครบเลยทั้งแก๊งทั้งประชาชนตำรวจ
ครั้งหนึ่ง แล้ว
มาเดี๋ยวพาไปทำงานในคุกมีทางไงเจอแฮปปี้แล้ว
ไปกินโอมากาเสะกันก่อนมานี่มานี่
ไหนมีออกมากระเตะกินด้วยอ่ะ
สวัสดีแฮปปี้
นี่ สวัสดีผม
เอ้ามาอยู่ที่ได้ไงอ่ะ
แน่นอน
เราเพิ่งเจอกันเลเวลดิไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผมพามากินอาหารของอร่อยโอ้โหจ๋านั่น
คุยกินทีละนิดแล้วกัน ช้อนก็ไม่ให้
ไม่เรียกทีนี้นั่นเรียกหมูหมามนะจ๋า
โอ้เขาไม่มี
โอ้โห
กินไงอ่ะกินไงอ่ะอ๋อกินได้
ช้อนให้อ่ะ
ใช้มงใช้มือ
แล้ว
แล้ว
ฮะ
ถ่ายรูป
อะไรนะอะไรนะ
ทำไม
อะไรเขาจะถ่ายรูปกัน
อ๋อ
อ๋อ
โอ
โอเคโอเคต้
ไม่รู้เรื่องเลย
กใจ
โอ้เรียบร้อยอันเบลเลอร์เลยหนึ่ง หนึ่ง จ้าอยู่นิ่งหนึ่ง
หนึ่ง เอา
หนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งเอ๊ะหนึ่งสองสาม โอเค
เออ
อยาก
แต่ดินปืนเมื่อกี้วิ่ง
แฮปปี้ต้องไปออกที่ไหนไปออกไหน
เดี๋ยวไปขุดเหมือง ต้องไปสอนอทะเลทรายเจ๊แต่เดี๋ยวผมจะไปทำเหมืองแล้วนะ
อ๋อโอเคอ่ะฮะเดี๋ยวสอนอทะเลทรายแล้วเราไปไง
ไว้เจอกันทุกคน
เจอ
ต่อนะ
สักวันเราจะกลับมาเจอกันที่นี่ไหม
กันจ้ะ
โอเค
ขอตีสักทีได้ไหมอ่ะ
จะดีไหม
<laughs>
คือ
จัดไป
ไอ้
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจ่าหนีไปแล้ว